ท่านผู้ชมครับนี่อีกหนึ่งคู่ครับที่แม่ต่างชาตินั้นใส่กันเองครับ ระหว่างทางด้านมุมแดงครับโอ้ไม่ใช่ครับไทยกับ ต่างชาติครับทางด้านมุมแดงนี่เป็นทางด้านยอดเก่งกระรูมวยไทยครับนักชกจากหนองคายครับเจอกับอาลีเตเก้มวยไทยนักชกจากประเทศอิรักครับทั้งคู่ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับแล้วก็ผ่านสบายสบายทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาลุ้นครับถ้าจำไม่ผิดทั้งคู่สองคมหลังนี้น่าจะเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูทางยอดก่อนครับเอาเลยครับดูเหมือนว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาน้องชาย
ครับ
ประสบผล
<laughs> ยับเลยครับ
ยับเยินนะครับแต่ว่าวันนี้ยอดจะไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าการฟิตซ้อมเจ้านี้ดี
ดีครับ
นะฮะแล้วก็เจอกับนักชกต่างชาติด้วยซึ่งเราถือว่าเราไม่ไม่แพ้
ครับ
เพราะเรารู้กระดูกมวยต่างชาติดีนะครับเพราะเราก็ผ่านมวยไทยมาค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ ครับ
นะครับคิดว่าดับนี้ถ้ามาถึงภูเก็ตนี่ก็ห้าสิบครั้งนี่ถือว่าน้อยไปนะครับเพราะว่ามาจากหนองคายนี่ไม่รู้ครับนะนอกจากภาคอีสานนี่ครับส่วนมากจะต่อยมาเยอะครับแล้วว่าวันนี้เราคิดว่าเราคิดว่าจะชนะเขาไหม
ชนะครับ
พอมั่นใจเรากี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเพื่อเราจะใช้ส่วนไหนของร่างกายเช่นว่าหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยจัดการกับเขา
อยู่ที่จังหวะครับ
ที่จังหวะนะครับปกติเราเป็นมวยถนัด
อ่ากลัวครับ
เป็นมวยถนัดฝาและเป็นมวยเข่ามวยเดินหรือว่ามวยยังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่าในมวยเข่าคือต้องเดินอยู่แล้วถ้าไม่เดินก็ไม่ได้จับคู่ต่อสู้ตีเข่านะครับวันนี้อายุ
อายุยี่สิบปีครับ
ยี่สิบพอดีนะครับถือว่ายังหนุ่มฉกรรจ์นะครับแล้ววันนี้ก็คิดว่าชนะแน่นะครับเพราะว่าเจอกับนักชกอิรักนี่ก็ดูเหมือนครั้งล่าสุดเขาจะแพ้เหมือนกันนะครับเอาเลยครับนี่โยดนะครับอายุยี่สิบปีนะครับกระดูกมวยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมาทางด้านอาลีโอเคอาลี Last fight you win or lose you fight ปะตอง
Yeah, five for
you lose or lose or win?
You win.
Lose.
Yeah.
Lose or win?
Yeah.
Win. Good or no good?
لا good good.
Good or you win?
Good.
Yeah.
I win.
And tonight you fight with the boxer who come from Thailand.
Yeah, come
อย่างไรกับยอดเก่งกระดูกมวยไทย
Tiger.
นี่
Tiger Muay Thai.
อ่า yeah yeah
Yeah.
he for the good fighter. Are you
Yeah, are you
you sure?
good? Sure.
How many percent?
Uh,
Hundred.
hand, uh,
Hundred percent.
Yeah.
And you good or punch?
Nine good. Yes.
Punch, elbow, everything. Oh, strong man. How old are you?
Uh, fifty, fifty-two.
Seventy-two?
Seventy-two.
Twenty-two. It's twenty.
Yeah.
Two year, no problem.
Yeah.
เอาเลยครับเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะประกิตแต่ว่าบอกว่าเขานั้นก็ชกมาพอสมควรได้ชนะด้วยครับอายุก็ห่างกันแค่สองปีครับระหว่างยี่สิบกับยี่สิบสองครับรูปร่างก็ถือว่าอาจจะได้นานนิดนึงครับแต่ว่ากระดูกมวยนั้นอยู่ทางด้านยอดนะครับเพราะคู่นี้ก็บอกว่าแม่วัดยากครับถ้ารักประเภทหัวใจนะครับน้ำเงินครับถ้าวัดยังประสบการณ์แดงครับ